สุขีมันเสมอมันคือเก่า ทั้งผู้หนุ่มผู้เฒ่าเสมอด้ามบ่ดังกัน กราบสวัสดีงามๆซั่นแหละครับ คลิปนี้อีสานม่วนซื่น พาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกครับ ผมมีต้นทุนน้อยนะครับ งบน้อย ก็เลยเฮ็ดครัวตามงบนะครับ ตอนนี้เราก็สิเฮ็ดเป็นซิงค์นะครับ ว่าสิขัดมันนั่นล่ะนะครับ บ่ปูกระเบื้องดอก เอาแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็สิมาเล่นสีเอานะครับ ส่วนข้างล่างนี่ผมก็เฮ็ด DIY ครับ ขาตุ๊กตาก็บ่ต้องเฮ็ดยาก นี่ก็เทปูนครับ ส่งเองกินเองผู้เดียวเลยนะครับ ส่วนด้านแผงทางข้างก็สิว่าสิก่อแล้วก็สิเฮ็ดเป็นหน้าต่าง หน้าต่างนี่ว่าสิเฮ็ดเป็นบานไหลแบบสมัยโบราณนะครับ เบิ่งมันสิออกมาแบบใด เป็นรูปแบบใดนะครับ ได้เป็นแนวทางพี่น้องผู้เพิ่นกำลังอยากสิต่อเติม ปรับปรุงห้องครัวจั่งซี้นะครับ อันนี้เป็นครัวนอกบ้านนะครับ เป็นครัวสวนนะครับ เฮ็ดไปนำคิดไปนำครับ เฮ็ดไปนำก็คิดไปนำ อ้าว นี่นะครับ มาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าฝนตกตอนนี้ ผมก็เลยได้เบรกไว้ก่อนนะครับ ให้เป็นบานไหลนะครับ ตั้งแต่เปิด เดี๋ยวเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ฝนตกครับ เฮ็ดงานบ่ได้ ไฟดับ ได้มาถ่ายนะครับ เบิ่งบรรยากาศที่อุดรธานีนะครับ พุ้น เดือน 9 เดือน 10 หมามันคิดฮอดกัน ฝนตก ตัวผู้มาหาตัวแม่ <laughs> อีกาแฟ หมาอยู่บ้านผม หมาตรงกันข้าม อยู่บ้านตรงกันข้าม หมาเจ๊แหม่ม มันก็ได้ ยำๆ กับกาแฟ มาหากัน มันคิดฮอดกัน น้ำโตนทางเลยครับ เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ นะครับ เต็มที่เต็มแดนเลย ยามฝนตกคือว่าน่ะ บางดำนาเนี่ย ในดำนาซักลุง ยามตกมาตกตอนเดือน 9 เดือน 10 ไปยังว่า ไปไสมาไสก็ยากลำบากครับ ฝนตกนี่ก็ได้ จื้น แต่ความฮักความแพงระหว่างหมาต่อหมาก็มีคือกัน คนต่อคนก็มีคือเก่าเด้อ อีสานม่วนซื่นก็ยังคิดฮอดคิดถึงพี่น้องป้องปายคือเก่านะครับ คลิปนี้เฮ็ดคลิปออกมานะครับ ฝากความคิดฮอดคิดถึงหาพี่น้องครับ น้ำท่วม ไหลลงสาพุ้นล่ะครับนี่ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งทางสาหลังบ้านผม เต็มอยู่ ปลาก็สิออกเบิดแล้วล่ะติปานนี่ พุ้นนะครับ ซุปีปลาบ่อนเนี่ยตากผ้าใกล้สาบ่ได้แล้วเนี่ยนะครับ น้ำท่วมหมดกอตะไคร้นะครับ อันคอกเถียงนา คอกควายนะครับ แต่ฝั่งฝาพุ้น ท่วมเบิดละ ท่วมข่า ท่วมตะไคร้ ยายเบิดละ ท่านใดที่ต้องการอยากสิได้ข่าอ่อนไปกินนะครับ ใกล้ๆ ไกลๆ นี่ก็มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ